สวัสดีทุกคนค่ะ เรียนภาษาเยอรมันกับครูออนใน German with Onya ค่ะ ในวันนี้ครูมีคำว่า gehen คำนี้นะคะ ไม่ได้ใช้หมายถึงว่าไปอย่างเดียวนะจ๊ะ ยังหมายถึงในสถานการณ์อื่นๆด้วยนะจ๊ะ ครูมีตัวอย่างมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ประโยคค่ะ เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ไปฝึกพูดกัน ประโยคต่างๆเหล่านี้ใช้พูดได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เอาเป็นว่าใครที่คิดว่า gehen แปลว่าไปเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลย รับรองดูจบปุ๊บนะคะ เข้าใจใช้เป็นเหมือนเดิมทุกคลิปทุกคลิปนะคะ ทุกคนใครที่เพิ่งมาดูใหม่ ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามช่องครูออนด้วยนะคะ อยากจะให้ถึงแสน sub เร็วๆนะคะ ปีนี้ไม่รู้เป็นไปได้หรือไม่นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อๆไป ส่วนใครที่กดติดตามแล้วสมัคร YouTube Membership แล้วครูขอขอบคุณมากเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการผันก่อนนะคะ วิธีการผันสำหรับคนที่อาจจะยังผันไม่ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูขอไอ้นี่มันนิดนึงซิให้มันเห็นเต็มๆจออ่ะนะ gehen นะไปนะความหมายปกติไปนะ geht นะ geht อ่ะ ging ging นี่คืออ่า Präteritum เนาะแล้วก็ ist gegangen นะใช้กับ verb sein นะคะ เพราะว่า verb gehen เนี่ยเป็นอะไรที่มันมีการเคลื่อนไหวนะคะ เราจะไม่ใช้ verb haben นะคะ เราจะใช้ verb sein อ่ะทีนี้มาดูการผันสำหรับคนที่ยังผันไม่ค่อยคล่องนะคะ Ich อะไร gehe ฉันไป du เติม st gehst er sie es geht นะ geht นะ wir gehen ihr geht แล้วก็ sie und sie นะคุณแบบสุภาพแล้วก็พวกเขาทั้งหลาย gehen นะคะ ง่ายๆนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ที่ครูนำมาสอนกันในวันนี้ คือ ยี่สิบห้า ประโยคเนี่ยนะคะ จะใช้ gehen ในลักษณะความหมายที่แตกต่างกันนะ มาดูประโยคแรกก่อนนะคะ ประโยคแรก เดี๋ยวครูขอทำไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึ่งสิ ให้มัน อ่ะ โอเค ประโยคแรกก็คือความหมายว่าไปนะคะ ตรงตัวของเขาเลย เช่น อ่ะ Ich gehe ฉันไปไหน jeden Morgen ทุกๆเช้า jeden Morgen นะ zu Fuß เดิน zu Fuß คือการเดิน zur Arbeit นะ ฉันเนี่ยเดินไปทำงานในทุกๆเช้า ประโยคนี้ gehen นะ ก็คือใช้ในลักษณะความหมายของคำว่าไปนะคะ Ich gehe jeden Morgen zu Fuß zur Arbeit ไปทำงานนะคะ zur Arbeit จำแพทเทิร์นไปเลยนะคะ เดิน zu Fuß นะ ทุกๆเช้า jeden Morgen นะฉันไป ich gehe นะคะ อาจจะช้านิดนึงเนาะ เพราะว่าทำมาเผื่อสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ แล้วก็เริ่มหัดเรียนภาษาเยอรมันนะจ๊ะ ประโยคต่อมา geht นะคะ geht geht gehen ในความหมายที่สอง gehen นะ geht นะ meine Tochter นะลูกสาวของฉัน meine Tochter ลูกสาวของฉัน geht นะ noch aufs นะ aufs Gymnasium นะคะ Gymnasium ก็คือโรงเรียนมัธยมปลาย แต่เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กที่หัวดีเท่านั้นนะคะ นอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะ ที่เยอรมันจะมี Grundschule นะคะ Grundschule ก็คือโรงเรียนประถม อย่างของไบเยิร์นเนี่ยก็คือหนึ่งถึงสี่นะคะหนึ่งถึงชั้นสี่พอหลังจากจบชั้นสี่ปุ๊บนะคะถ้าเด็กเรียนดีนะคะ หัวดีได้เกรดหนึ่งเกรดสองนะคะเขาจะสลับกับไทยนะคะ ที่นี่จะมีหกเกรดหนึ่ง สองนี่คือดีสาม สี่กลางๆห้า หกนี่คือค่อนข้างแย่แย่เลยล่ะนะถ้าเด็กเนี่ยเรียนตั้งแต่ชั้นป สอง ป สาม ป สี่นะคะเกรดสองเกรดสามเกรดสี่สะสมเกรดได้นะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองตลอดก็จะมีสิทธิ์ไปต่อโรงเรียนมัธยม Gymnasium นะคะอยู่เมืองไหนก็ต้องเรียนเมืองนั้นนะจ๊ะโรงเรียนแถวนี้นะคะอยู่เมืองไหนก็ต้องไปโรงเรียนประถมเมืองนั้น จะไม่ใช่ว่าอยู่เมืองนี้แล้วไปโรงเรียนประถมอีกเมืองหนึ่งนอกจากเมืองที่คุณอยู่ไม่มีโรงเรียนนะคะแล้วครูบอกก่อนว่าแต่ละรัฐของเยอรมันเนี่ยระบบการศึกษาจะมีการต่างกันเล็กน้อยนะคะ บางรัฐก็ Grundschule เนี่ยประถมก็จะมีชั้นเกรดหนึ่งถึงชั้นห้าเกรดหนึ่งถึงชั้นหกแล้วแต่นะจ๊ะ และอันเนี้ยคือถ้าเกรดกลางๆก็จะไปนะคะโรงเรียนที่เขาเรียกว่า Realschule นะเกรดแย่ลงมาหน่อยก็จะเป็น Hauptschule นะคะแตกต่างกันไป Gehen ในความหมายนี้หมายถึงว่าลูกสาวของฉันยังคงเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนั่นเองนะคะก็คือยังไปโรงเรียนอยู่เห็นไหม geht noch geht noch ก็คือยังอยู่นะคะยังไปโรงเรียนอยู่ auf Gymnasium นะยังอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายคือยังเรียนอยู่นั่นเอง อ่ะความหมายที่สาม ความหมายที่สาม Ich muss นะ jetzt leider gehen ฉันต้องไปแล้วล่ะ Ich muss ฉันต้องนะคะ jetzt คือตอนนี้นะคะ leider gehen นะ sorry นะ <laughs> leider นะน่าเสียดายที่ฉันต้องไปตอนนี้แล้วล่ะ คือตอนนี้ฉันต้องไปแล้วนั่นเองนะคะ ความหมายที่สี่ตัวอย่างประโยคที่สี่ตัวอย่างประโยคที่สี่นะคะของการใช้คำว่า gehen นะ Ein Freund von mir นะ Ein Freund Freund เพื่อนผู้ชายนะคะ หรือแฟนก็ได้นะคะ von mir ก็คือของฉันนะเพื่อนของฉันนะคะ geht ใช่ไหม ins Ausland นะ ins Ausland Ausland ก็คือต่างประเทศ ไปต่างประเทศนะคะ ins นะคะ Ausland นะ in preposition in plus กับ das นะคะ das Land นะ das Ausland ก็เลยกลายเป็น ins นะประโยคนี้ Ein Freund von mir geht นะคะ ins Ausland ก็คือเพื่อนของฉันจะไปต่างประเทศนะถ้าเราจะไปต่างประเทศ เราใช้คำว่า ins Ausland นะคะ เพราะ Ausland คือแปลว่าต่างประเทศนั่นเองนะคะตัวต่อมานะคะ Der nächste Zug nächste Zug ก็คือรถไฟขบวนถัดไป Zug คือรถไฟนะคะ Zug geht นะคะ erst in zwei Stunden นะรถไฟขบวนถัดไปจะเขาเรียกว่าออกในอีกสองชั่วโมงนะคะ geht erst นะ in zwei Stunden ในอีกสองชั่วโมงข้างหน้ารถไฟถึงจะออกนั่นเองนะคะในความหมายนี้ก็คือความหมายว่าเอออีกรถไฟเนี่ยจะออกนะคะในอีกสองชั่วโมงนะคะก็คือจะไปในอีกสองชั่วโมงแปลแปลแบบนี้ไม่ได้ต้องแปลทั้งประโยคบอกว่าเฮ้ยรถไฟขบวนถัดไปจะออกในอีกสองชั่วโมงนั่นเอง Der nächste Zug geht นะคะ erst in zwei Stunden ต่อมาค่ะต่อมาอันนี้ก็คือใช้ gehen ในรูปแบบของช่องที่สองอดีตช่องที่สองนะคะอ่ะอดีตอดีตช่องหนึ่งนะคะ Präteritum Präteritum นะอดีตช่องหนึ่งคืออดีตเขียน Am Anfang นะคะ Am Anfang ging alles ganz gut ก็คือตอนแรกๆอ่ะนะคะ Anfang ก็คือ begin นะคะเริ่มต้น Am Anfang ging alles ganz gut นะคะคือในตอนแรกทุกอย่างก็ไปได้ด้วยดีนั่นเอง alles ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ganz gut คือแบบโหดำเนินไปได้ด้วยดีโคตรดีนะคะหรือถ้าเราจะพูดเป็นในลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าอดีตช่องที่สองก็คือ perfect ใช่ไหมก็จะกลายเป็น am Anfang เห็นไหม ist นะ alles ganz gut gegangen เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ไปนะคะคือในตอนแรกนะทุกอย่างเนี่ยมันก็ดีเสมอนั่นเอง <laughs> ดำเนินไปได้ด้วยดี aber jetzt aber heute แต่ว่าวันนี้นะคะ ไม่ดีเลยอ่ะ ความหมายที่เจ็ดนะคะความหมายที่เจ็ดอ่ะตัวอย่างประโยคที่เจ็ดค่ะ Geht นะ Geht Ihre Uhr richtig นะความหมายนี้หมายถึงว่านาฬิกาคุณเนี่ยมันตรงไหมนะคะคือมันทำงานได้ดีไหมแต่ถ้าภาษาพูดของเราคือนาฬิกาตรงเปล่านะคะ Geht deine Uhr richtig อย่างเงี้ยนาฬิกาเธอตรงเปล่านะ Geht Ihre Uhr richtig นะ richtig ก็คือถูกต้องนะคะถูกไหมนาฬิกาของคุณเดินไหมหรือเดินตรงเวลาไหมนั่นเอง Ja natürlich <laughs> แน่สินะคะอ่ะต่อมานะคะตัวอย่างประโยคที่แปดตัวอย่างประโยคที่แปดของการใช้คำว่า gehen นะ Ich brauche schnell ein Visum นะฉันต้องการ brauche เนี่ยคือมีความจำเป็นเลย need เลยนะคะ want เลยต้องการนะคะ schnell อย่างเร่งด่วนเร็วๆ ein Visum ฉันอยากจะได้วีซ่าอย่างเร็วๆแบบเร่งด่วนนะ geht นะคะ geht das bis morgen นะพรุ่งนี้ได้ไหมนะประโยคนี้แปลแค่นี้แหละพรุ่งนี้ได้ไหมจนถึงพรุ่งนี้จะได้ไหมไอ้วีซ่าของฉันนะคะ geht das bis morgen นะเห็นไหมไม่ได้แปลว่าไปนะคะไปจนถึงพรุ่งนี้ได้ไหมมันหมายถึงว่าได้ไหมพรุ่งนี้ไอ้วีซ่าของฉันนะคะในประโยคนั้นนะต่อมา der Mantel ก็คือเสื้อโค้ทนะคะ der Mantel geht นะคะ nicht mehr in den Koffer นะเสื้อโค้ทเนี่ยมันอะไรนะคะ geht นะคะ geht nicht mehr มันไม่ได้อีกแล้ว in den Koffer ก็คือ Koffer คือกระเป๋าเดินทางไอ้กระเสื้อโค้ทเนี่ยมันใส่กระเป๋าเดินทางไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะอาจจะกระเป๋าเดินทางเต็มนึกออกไหมคะอ่าฉะนั้น gehen ตัวเนี้ยนะคะ geht ตัวเนี้ยก็คือแปลว่าเออมันมันไม่ได้มันเสื้อโค้ทมันใส่ในกระเป๋าเดินทางไม่ได้อ่าต่อมาค่ะสิบค่ะหน้าต่างหันไปทางถนนนะมันแปลตรงตัวไม่ได้ว่าหน้าต่างไปที่ถนนมันไม่ได้นะคะในประโยคนี้เนี่ย das Fenster นะ das Fenster คือหน้าต่าง geht นะคะ geht auf die Straße นะ die Straße ก็คือถนนนะประโยคนี้หมายถึงว่าอ๋อหน้าต่างอ่ะมันหันไปทางถนนหันไปด้านถนนนั่นเองนะคะต่อมานะคะตัวอย่างประโยคที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด Geht es hier zum Zentrum นะจากตรงนี้เนี่ยมันจะไปถึง Zentrum ก็คือ Zentrum คือในเมืองนะคะหรือใจกลางเมืองหรือตรงกลางหรือศูนย์กลางได้หมดนะคะ Geht ในความหมายนี้ก็คือมันไปได้ไหมจากตรงเนี้ยมันไปถึงตรงศูนย์กลางหรือในเมืองได้ไหมนะคะ Geht es hier เห็นไหม zum Zentrum ต่อมานะคะประโยค basic classic สบายดีไหม เห็นไหมใช้ verb อะไร gehen Wie geht เห็นไหม Wie geht es Ihnen heute คุณเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Wie geht es Ihnen heute นะคะ หรือถามคนกันเองอะไร Wie geht es dir heute นะเป็นยังไงบ้าง สบายดีจ้า ไม่ใช้ ich นะคะ ich bin geht หรือ ich bin gut ไม่ได้ ต้องเป็น mir นะคะ dative นะคะ Mir geht es gut คือฉันสบายดี Mir geht es gut หรือ Es geht mir gut Es geht mir gut นะ ไอประโยคหลังเนี่ยบางทีอะเอาไว้ใช้ตอบในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ บางทีเพื่อนเห็นว่าเธอ hurt มากับแฟนเนี่ยเอ่อ are you okay นะคะ เธอโอเคไหม เธอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Ist alles in Ordnung อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอโอเคไหมนะคะ Na ja es geht mir gut อืมฉันก็โอเคสบายดีนะคะ ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่ะตัวอย่างต่อมาเขาเป็นยังไงบ้างหรือเขาสบายดีไหม เอาไว้ถามถึงคนอื่นนะคะ Geht es ihm gut ใช้ ihm นะคะ เพราะว่า dative ไม่ใช้ in ถ้า in เป็น accusative นะคะเขาเป็นไงบ้าง เขาสบายดีไหม Geht es ihm gut เขาสบายดีไหมเออ Na ja ich habe schon gesehen es geht ihm gut อย่างเงี้ย เออ ฉันก็เห็นอยู่นะว่าเขาก็สบายดี Es geht ihm gut ตัวอย่างประโยคต่อมาค่ะ Ist das sehr teuer นะมันแพงเปล่า teuer แพงเปล่านะไม่แพงเท่าไหร่หรอกจ้า Es geht นะคะ Es geht เห็นปะไม่แพงเท่าไหร่หรอก คือเอาไว้ตอบในประโยคนี้นะคะว่าเฮ้ยเพื่อนถามว่ากระเป๋าแพงไหมน่ะ Ist das sehr teuer มันแพงปะอืมไม่แพงเท่าไหร่หรอก Es geht อย่างเงี้ยนะคะ Es geht ไม่แพงเท่าไหร่หรอกเนี่ยเห็นไหม gehen ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันไปนะคะ es geht คือมันไปไม่ใช่ ในประโยคนี้คือเฮ้ยมันไม่แพงเท่าไหร่หรอก ต่อมาประโยคนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรอ Um was geht es denn นะ Um was geht es denn นะมันเกี่ยวกับอะไร Es geht um die Wurst มันเกี่ยวกับไส้กรอกไม่ใช่นะ Es geht um eine Rechnung อย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของใบเสร็จอะไรประมาณนี้นะมันเกี่ยวกับอะไร Um was geht es denn นะจ๊ะ อ่ะทำไมไฟถึงไม่ทำงาน Warum ทำไม geht das Licht nicht ทำไมไฟถึงไม่ทำงาน ไฟคืออะไร das Licht นะคะอ่ะทำไมไฟถึงไม่ทำงาน เห็นไหม Warum geht das Licht nicht คือ geht เนี่ย geht เนี่ยใช้ในลักษณะของการที่บอกว่าอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้นะคะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน Ich weiß nicht ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน wie das geht นะคะว่ามันทำยังไงนะคะว่ามันทำงานยังไงหรือว่ามันใช้ยังไง wie das geht นะคะฉันโทรหาเจ้านายตอนนี้เลยนะคะ Ich ruf นะ ruf เนี่ยมาจากคำว่าอะไรนะคะมาจากคำว่า rufen นะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเป็น ich นะคะ ich ก็จะเป็นนะ rufe ถูกไหมคะแต่ในภาษาพูดตัว a ครูเคยบอกไปแล้วว่าบางทีมันตัดพูดได้เออมันตัดออกไปได้เหมือน ich habe ก็เป็น ich hab ich hab schon gesagt ก็บอกแล้วไงอย่างเงี้ยนะคะอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ich ruf jetzt นะคะ den Chef an นะมาจาก verb อะไร anrufen นะคะใส่เข้าไปข้างหน้านิดนึง verb ที่มี prefix อยู่ข้างหน้า anrufen เวลาใช้ในรูปของปัจจุบันก็จะต้องเป็น rufe แล้วก็ an ไปอยู่ท้ายนะคะ ich ruf jetzt นะคะ den Chef an Chef ตัวนี้คือเชฟผู้ชายนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น Chefin นะคะก็จะเป็น die Chefin นะคะ anrufen ผันในรูปของ accusative นะจ๊ะฉันโทรหาเจ้านายละนะคะตอนนี้ฉันโทรหาเจ้านายเฮ้ยไม่ได้สิมันเป็นไปไม่ได้ das geht doch nicht นะเฮ้ยไม่ได้สิไม่มีทางเป็นไปได้นะคะคือไม่ได้ไอ้ doch ตัวเนี้ยเป็น modal particle เอามาเติมในประโยคให้แบบว่าสละสลวยประโยคมันลื่นไหลนะคะอย่างเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไปด้วยกันไหม Kommst du mit mir morgen อย่างเงี้ยพรุ่งนี้เธอมากับฉันไหม Nein das geht doch nicht มันไม่ได้หรือ das geht nicht ไม่ได้ว่ะ ich muss arbeiten อย่างเงี้ยเออฉันต้องทำงานว่ะนะ das geht nicht คือไม่ได้เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าอยากเพิ่มแบบโอ้โหมันไม่ได้จริงๆนะคะเติม doch เห็นไหม das geht doch nicht อ่ะประมาณนี้ มาค่ะ ประโยคที่ ยี่สิบ นะคะอ่ะ Es wird นะคะ schon gehen นะหรือ gut gehen เห็นไหมก็คือมันก็จะโอเค มันก็จะไปได้ดีนะคะมันก็จะ work หรือ es wird schon klappen นะคะคือมันก็จะโอเค อย่างเช่น ครูยกตัวอย่างเช่นบอกว่า ich mache mir Sorgen นะ um die Prüfung นะคะ morgen habe ich eine Prüfung อย่างเงี้ยนะคะเครียดกลุ้มใจพรุ่งนี้มีสอบอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย mach dir keine Sorgen ไม่ต้องกังวลเพื่อนนะคะ es wird schon gehen นะมันก็จะได้มันก็จะโอเคหรือ es wird schon gut gehen เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมคะอ่าอ่ะต่อมา das geht auf mich มันไปกับฉันไม่ใช่ ประโยคนี้นะคะ das geht auf mich ก็คือ das bezahle ich คือฉันจ่ายเอง ich bezahle das นะ ich zahle das นะก็คือฉันจ่ายเอง ich lade dich ein คือฉันจ่ายให้เธอเอง ประมาณนี้นะคะ ประโยคนี้ gehen นะในความหมายนี้ก็คือฉันจ่ายเอง das geht auf mich นะแทนที่นะคะเวลาถ้าจะบอกใครว่าเดี๋ยวฉันจ่ายเองนะจะพูดแบบว่าเออ das bezahle ich ich zahle das ich bezahle das เนี้ยเอาประโยคนี้ไปพูดนะคะก็จะได้ดู advanced เหมือนเจ้าของภาษาขึ้นมาเลยนะคะ das geht auf mich นะหรืออีกประโยคหนึ่งประโยคนี้ค่ะ das geht auf meine Rechnung เห็นไหมก็จะเป็น B eins ขึ้นไปเลยนะคือฉันจ่ายเอง Rechnung มันก็คือใบเสร็จนะคะแต่ในประโยคนี้แปลตรงตัวไม่ได้ก็คือแปลว่าฉันจ่ายเองนั่นเอง das geht auf meine Rechnung Geh doch ไปดิ ไปสิ Geh doch ง่ายๆไปสิเออ Geh doch Geh in deinen Weg ไปตามทางของเธอนะไป <laughs> นะคะ Geh doch นะสั้นๆง่ายๆไปสิเออมันใช้ไม่ได้หรือมันไม่ work หรือมันเป็นไปไม่ได้นะคะ Es geht nicht mehr เห็นไหมมันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปนะคะ not anymore นะคะ nicht mehr นะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปหรือมันไม่ work หรือมันใช้ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นอยากจะบอกว่า my Handy อ่ะโทรศัพท์มือถืออ่ะ my Handy อย่างเงี้ย geht nicht mehr มือถือใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะหรือจะบอกว่า das Radio นะคะ geht nicht วิทยุใช้ไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยนะคะหรือจะบอกว่าเออมันเป็นไปไม่ได้ละที่จะกลับไปคืนดี es geht nicht mehr นะก็คือเป็นไปไม่ได้ละนะความหมายของการเอาประโยคนี้ไปใช้นะ ประโยคปิดท้ายประโยคสุดท้ายนะคะ Er ist einfach gegangen. Einfach ง่ายๆนะคะ gegangen เขาไปเฉยเลยนะคะ ohne Grund ไม่มีเหตุผลเลย เขาไปเฉยเลยนะคะ หรือ ohne ein Wort zu sagen ไม่บอกสักคำ Er ist einfach gegangen นะหรือจะบอกว่าเขาทิ้งฉันไปนะคะโดยไม่มีเหตุผลนะ Er hat mich นะ einfach verlassen นะทิ้งฉันไป Er hat uns เขาทิ้งพวกเราไปแล้ว Er hat uns einfach verlassen ใช้ verlassen ก็ได้นะเขาไปเฉยๆเลย ohne Grund ไม่มีเหตุผลเลยเนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคน เอาละค่ะ ครูก็หวังว่า ยี่สิบห้า ประโยคในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปฝึกพูดนะคะ ฝึกใช้งานในชีวิตประจำวันกันดู ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน German with Onya อาทิตย์หน้าค่ะ เช้าเช้า